วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูรถคันหนึ่งครับที่ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็คอนเซปต์รถเนี่ยชัดเจน อยากให้เห็นจริงๆ เพราะว่ารถคันนี้มันดูหล่อดูเข้ม จังหวะนี้นะครับเราชิงมาถ่ายให้เห็นก่อนว่ารถคันนี้มีติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไร แล้วมันดูหล่อดูเข้มขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ ผมจะพามาชมรถหนึ่งคันครับ ที่มีการตกแต่งติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไป เดี๋ยววันนี้จะมาไล่รายละเอียดตั้งแต่ด้านหน้า ยันถึงด้านท้ายให้ฟังครับ ว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรที่ติดตั้งเข้าไปใส่รถ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น จี ที Plus ในปี model year สองพันยี่สิบสาม นี้ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับในปี model year สองพันยี่สิบสาม ที่มีการปรับเปลี่ยนแคมเปญมีการปรับเปลี่ยนออปชันให้กับตัว Pajero Sport ในปีโมเดล สองพันยี่สิบสาม เนี่ยในรุ่น Pajero Sport ในรุ่น จี ที Plus ครับมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มออปชันเข้ามา ผมเคยพูดไว้แล้วในคลิปนี้ครับ คลิปนี้จะพูดถึงในรุ่น จี ที Plus แล้วก็ในรุ่น Elite Edition ที่เป็นขับ สอง ในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อเนี่ยมีปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง จี ที Plus มี สอง จุดที่เพิ่มเข้ามาครับคือตัวระบบ Adaptive Cruise Control กับระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง สอง ระบบนี้ที่ให้มาจากโรงงาน ราคาอัพเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท และลูกค้าเนี่ยจังหวะที่แบบคุยคาบเกี่ยวระหว่างโมเดล ยี่สิบสองโผล่ไปโมเดล ยี่สิบสาม พอเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าจังหวะตัดสินใจได้พอดี ช่วงสิ้นปีอยากออกรถพอดี เอ้ยอ่ะมาเจอจังหวะโมเดล ยี่สิบสาม มีการปรับเปลี่ยนพอดีครับ ใส่ออปชั่นตัว Adaptive รวมไปถึงเตือนการชนด้านหน้าตรงมา สอง ระบบจากโรงงาน แต่สิ่งที่เราใส่เพิ่มเข้าไปครับมันเหนือกว่านั้นคือระบบ Advanced ที่ลูกค้าคิดว่ามันไม่น่าใส่ได้ แล้วเราพยายามนำเสนอพยายามบอกลูกค้าทุกๆเคสมันมีคลิปหนึ่งที่ผมพูดถึงในรุ่น Pajero Sport ในรุ่น จี ที Plus และลูกค้าเนี่ยอัพออปชั่นเหมือนกัน แต่ตัวนั้นจะเป็นโมเดล ยี่สิบสอง โมเดล ยี่สิบสอง เนี่ยถ้าจะเอา Adaptive เอฟ ซี เอ็ม หรือระบบอื่นๆเนี่ยต้องเพิ่มตังค์ค่อนข้างเยอะ พอโมเดลนี้ปุ๊บเพิ่มนิดหน่อย และได้ฟังก์ชันที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันเราได้ คันนี้ทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมมาไล่ก่อน ด้านหน้าครับคอนเซปต์เดียวกับคลิปที่ผมเคยพูดเลยคือ Elite Edition อยากแต่งให้เหมือนกับ Elite ยกคันครับใส่โลโก้ฝากระโปรงที่เป็นสีโครเมียม เดิมทีเนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ สอง สีสีเงินที่เป็นเงินด้านกับอีกแบบหนึ่งที่เป็นสีดำเลย สีดำเลยก็จะมีความ monotone แต่คอนเซปต์ลูกค้า Elite ไงลูกค้าสั่งทำสีกระจังหน้าให้เป็นสีดำเงาครับมาตรฐาน ทู เค เกรดห้องอบสีเลยนะครับรูปแบบการทำสีก็จะมีมาตรฐานที่รองรับได้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยว่าคุณภาพสี คุณภาพงานคุณภาพการทำสีเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนครับรวมไปถึงตัวชายกันชนด้านหน้าที่ทำสีให้เป็นสีดำเงารับกับตัวกระจังหน้าด้านหน้านะครับอีกอันนึงที่ใส่เข้ามาแล้วมันทำให้หน้าตารถคันนี้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นคือตัวครอบไฟครับครอบไฟด้านหน้าเนี่ยที่เป็นครอบไฟตัดหมอกครับเป็นสีดำเงารับกับตัวรถนะมันจะให้ความ monotone มันจะให้ความเท่ของตัวรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างมากครับไล่มาด้านข้างด้านข้างที่ทำเพิ่มเข้าไปครับคือตัวล้อแม็กล้อแม็กเดิมทีเนี่ยเป็นสี two-tone เป็นแบบธรรมดาเลยไม่ได้มีสีอะไรที่ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตอะไรครับคอนเซปต์ลูกค้าชัดเจนอยู่แล้วอยากติดตั้งให้รถคันนี้เนี่ยมีคอนเซปต์เป็นเหมือน Elite Edition เป็นตัวตกแต่งพิเศษทำสีตัวล้อแม็กทั้งสี่ล้อครับให้เหมือนกับตัว Elite กระจกมองข้างยังคงคอนเซปต์เดิมคือ Elite Edition อยู่ครับราวหลังคาอีกชุดหนึ่งที่ใส่เข้ามาคือตัวทำสีทำสีมาตรฐาน ทู เค นะครับเกรดเดียวกับตัวโรงงานที่ทำอบสีมีมาตรฐานชัดเจนมีการรองรับมีสีตัวถังที่รองรับจากโชว์รูมเลยลูกค้าไม่ต้องขับรถออกไปแล้วไปทำสีเรามีการรับประกันให้แน่นอนครับเบ้ามือจับที่เป็น Kevlar ของแท้มิตซูบิชินะครับเวลาติดตั้งมันเป็นแบบสุญญากาศมันไม่มีกาวรูปแบบไม่มีกาวมันดีตรงที่ว่ามันไม่กินสีรถมันติดตั้งง่ายการใช้งานเนี่ยมันจะเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและของคนไทยในประเทศไทยมากกว่านะครับภายในรถครับภายในรถมีออปชันที่ผมจะไม่พาไปดูแล้วเราพยายามให้เห็นในทุกๆคลิปคือการอัปเกรดตัวเรือนไมล์ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้วรวมไปถึงตัวสวิตช์ control ที่พวงมาลัยที่สามารถใช้งานได้ปกติ control เรือนไมล์จากตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับอัปเกรดให้เป็นเหมือนกับ จี ที Premium สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัวออปชันที่ผมเสริมเข้าไปให้กับลูกค้าเนี่ยคือตัว Speed Limit Speed Limit เนี่ยในไทยเนี่ยสเปคในไทยจะไม่มีสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะมีประโยชน์เราพูดถึงในคลิปที่ผมเคยอัปเกรดตัว Pajero Sport ไปแล้วนะครับมันมีประโยชน์ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยไม่รู้ limit เท้าตัวเองแล้วอยากล็อกความเร็วไม่ให้มันเกินกฎหมายกำหนดอันนี้ก็สามารถตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันเราได้และลูกค้าท่านนี้ครับติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นตัวระบบ Advanced Safety ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน บี เอส ดับเบิลยู with แอล ซี เอ รวมไปถึง Rear Cross Traffic Alert ระบบเตือนออกจากช่องจอดครับระบบเหล่านี้ครับจะมาพร้อมกับการทำงานโดยการเปิดฟังก์ชันที่อยู่บนเรือนไมล์ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้วพร้อมสวิตช์ control ที่พวงมาลัยซึ่งตอบโจทย์กับการใช้งานของแต่ละท่านที่แตกต่างกันออกไปซึ่งลูกค้าท่านนี้เลือกซื้อและเลือกใช้บริการที่เราเพื่อฟังก์ชันเหล่านี้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังว่าด้านหลังมีติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรแล้วพอจัดติดตั้งแล้วเนี่ยมันเท่มันดูสปอร์ตมากน้อยเพียงไหนครับไปดูครับมาต่อที่ด้านหลังครับสำหรับรถ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น จี ที Plus คันนี้ครับคอนเซปต์บอกอยู่แล้ว Elite Edition มันต้องมีโลโก้ Elite ใส่เข้ามาครับครอบไฟท้ายติดตั้งเพิ่มเข้ามานะมันจะทำให้ตัวท้ายรถคันนี้เนี่ยดูมีเว้ามีโค้งมีลูกเล่นมีอะไรเยอะมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับรวมไปถึงตัว ชายกันชนหน้าหลังทำสีให้เป็นสีดำเงามาตรฐาน ทู เค เหมือนกับสีกระจังหน้าเหมือนกับสีตัวชายกันชนหน้ารวมไปถึงราวหลังคาที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิปให้ว่าคลิปนี้ต้องการสื่ออะไรแล้วจุดประสงค์หลักของคลิปคืออะไรครับคลิปนี้ผมต้องการสื่อให้เห็นในรูปแบบรถที่มีอุปกรณ์ติดตั้งมีอุปกรณ์ตกแต่งที่แตกต่างกันออกไปครับผมอาจจะย้ำหลายๆรอบผมอาจจะพาไปดูรูปแบบเดิมๆได้หลายรอบแต่ความรู้สึกของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันความภาคภูมิใจของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับรวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งบางรายการอาจจะอยู่ในโมเดลเก่าเงื่อนไขแคมเปญอาจจะไม่เหมาะสมกับโมเดลที่ใช้ในปัจจุบันปัจจุบันอาจจะถูกกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับรูปแบบการติดตั้งทุกๆอย่างครับเรานำมา support ให้กับลูกค้าทุกๆท่านหลายๆคนอาจจะอยากใช้รถเดิมอยากได้แคมเปญที่มันตอบโจทย์กับการใช้งานอยากได้ส่วนลดไปเยอะๆเราก็มี support ให้เช่นเดียวกันครับหรือลูกค้าบางคนอยากได้แต่งแบบนี้หรืออยาก up ให้มันเหนือกว่านี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับเราพยายามนำซัพพลายเออร์เราพยายามนำผู้ผลิตชิ้นส่วนรวมไปถึงการติดตั้งหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ในโชว์รูมเราเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกๆท่านเพราะลูกค้าไม่ต้องเดินทางไปหาร้านนั้นแล้วไม่ต้องไปถามเจ้านี้แล้วเฮ้ยมันมียังไงมันติดตั้งแบบไหนเราต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงเรารวบรวมมัดไว้ให้เรียบร้อยครับสิ่งที่ลูกค้าจะต้องเตรียมคือลูกค้าก็แค่เตรียมใจมาแล้วก็อยากให้เราบริการขั้นตอนการซื้อขายครับง่ายๆจำได้สามขั้นตอนแค่นี้ครับจองจัดนัดวันรับรถสามขั้นตอนให้จำง่ายๆแค่นี้ครับสามรูปแบบนี้ถ้าไล่เป็น step คือจองเข้ามาโดยการจองที่โชว์รูมก็ได้มาจองที่โชว์รูมหรือโอนผ่านบัญชีบริษัทได้เลยพอโอนเสร็จผมเปิดใบจองส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นขั้นตอนที่สองพอเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดเรียบร้อยพอผลอนุมัติก็นัดวันรถสาม step ง่ายๆแค่นี้ครับและหลังจากนั้นครับนัดวันรับรถเนี่ยจะมีอีกสามรูปแบบในการส่งมอบครับรูปแบบแรกคือผมขับไปส่งฟรีอีกรูปแบบหนึ่งคือลูกค้านั่งเครื่องมาอยู่ระยะทางไกลอยู่สงขลาอยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่สามารถนั่งเครื่องมาที่สุวรรณภูมิครับไปรับลูกค้าที่สนามบินเพื่อมารับรถเองที่โชว์รูมแล้ว run-in กลับขับรถกลับอยากลองสมรรถนะในรูปแบบการใช้งานในระยะทางไกลๆซื้อรถใหม่เนี่ยมันสามารถลองได้หรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ชอบการท่องเที่ยวอันนี้น่าจะเหมาะครับอีกรูปแบบหนึ่งสไลด์ไปส่งสไลด์ไปส่งก็ต้องเรียนแจ้งกันตามตรงว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งที่แตกต่างกันออกไปครับอยู่เชียงรายก็จะต่างกันออกไปหรือใกล้ๆอ่ะก็มาพูดคุยรายละเอียดกับตัวผมเองได้ผมมี support ในทุกๆรูปแบบครับคลิปนี้ที่เราต้องการสื่อคือเราอยากให้เห็นอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งแนวทางของรถคันนี้ครับว่ามันน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์มันน่าจะเป็นรูปแบบการตกแต่งที่หลายๆคนมองอยู่มันดูเข้มมันดูขรึมมันดูดุมันดูดันรูปแบบการใช้งานประเภทนี้อาจจะเหมาะกับตัวท่านอาจจะต้องชั่งน้ำหนักว่าอันไหนเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของท่านเองนะครับท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเองเราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำครับผมรีวิวเองผมขายเองนะเออลืมย้ำจะบอกว่าถ้าใครอยากให้ผมดูแลอยากให้ผมเข้ามาดูแลเองที่โชว์รูมนะครับโทรหาผมก่อนนะโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางนะครับ ไลน์ แอด Fanpage Facebook โทรศัพท์โทรหาได้เลยศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก รีวิวเองผมขายเองด้วยคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ